เราลักนี่บ่โเหลลี่อ,อ๋อเข้าเหลือก่อนเนาะพออยู่คนละห้องกันแล,แล้วแล้วแล้วเหมือนแล้วนะ้องพักสนัตนางเครื่องห้องน้องฟ้ามตุมไข่ปะไว้มาอนี้กระซิ้งใส่แต่ใครยังเดียวเพราะว่าบ่มีสีมูวนอนๆเจ๋งเนาะซับมะกอกนิดนึงซ <laughs> ับมะกอกดีใจเลยนะส่วนอันนี้นั่น nằm xiêm Xẹp สิเสียบลาเนาะเทียกะยอห่อปูๆเสียบลายฮอดเทียกะเนาะสาลู ส่งไก่เงามาผู้เดียวลงทางไก่เงาลงทางมาผู้เดียวเนาะเอาสิ่งเสียดยังนี่ล้างสลัดบ่ล้างแล้วเสียดยังเมนูยังยำ่มอ๋อเห็ดยำสลัดเนาะมื้อนี้เห็ดยำสลัดปั่นน้องอะสิงกินก่อนเด้มอมื้อนี้หรือว่าสิให้น้องอสิงเห็ดปั่นเอวยาฟาร์มกินดีเนาะอสิงบัวช้างอสิงบัวช้งเห็ดเออ เอาสันเที่ยวน,ะน,นั่นเขาเห็ดน้ำกันอาเซงบ่จื้อซู๊ดว่ะบ่ได้เบิ้งเฟาวฟากินผลบ่นะทันเบิ้งกินเลยบ่แมนี่เคยกัซากได้ไปบอเคยเห็ดอ๋อถ้าถ้าว่าให้เจ้าเห็ดเจ้าก็เห็ดเป็นแต่ว่าจเจ้าบ่เคยเห็ดจากเทื่ยวนาะสันเมเอนี่สิให้อาเซงเห็ดให้กินก่อนสันนะสีบ่บอกซู๊ดให้อาเซงเห็ดกินซู๊ดอาเซงบ่เอาได้ซู๊ดเสบเกลือนะ กำลังลางเนาะเพราะว่าเมื่อกี้แม่น้องฟ้าไปตลาดมาเราพอดีได้สลัดมาเขาเจ้าบอกให้สื่อโซยเราก็เลยเอามาสื่อมดเลยเจ้าบอกเข้าเลื่อหน่อยนึงเล้เาบอกว่าสื่อโซยเขา้าเดเข้ายักกลับแล,แล้วแม่ก็เลยสื่อมามดเลยได้ซัมนี้เนาะบะหูสีเห็ดเมนูยังกินก็เลยส่วนน้องอาสิงเห็ดยำสลัดน้องประตั้งกลับบ้านบ่กลับกลับก้อนเจ้าสีมานี่บ่หรือว่าจังไดคือบอส่วนมาเด้อ กับกอนเราลักนี้บ่ะโอลัก <c> น <oughs> ี้อ๋อเข้าเหลือกอนเนาะเพราะว่าอยู่คนละห้องกันส่วนนงนาา้าฮัลนกกับบานเนาะพี่นงเนาะกลับบานไปเอาสุดเปลี่ยนเสื้อผ้าเพราะว่าตอนแรงเป็นโอกหคงานก็เลยเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วนอาสิ่งดิเพเป,ป,ปลี่ยนเปลี่ยนจากน้อยอ๋อจากน้อยค่อยเปลี่ยนเจ้าจะเอาเสืออ้อผ้ามานำบ่อืมเาเสื้ออันเจ้าต้องแกะเท่าละใบเท่าละใบละเอาอันตัวอ่อนออนมันอยู่ในฮะนะพร้อม เสบได้ตัวนั้นนะว่านสุดแม่นตัวนั้นแหละตัวที่อ่อนๆมันอยู่ไหนฮนะน่ะเอาเป็นใบหน่อยๆบ่ต้องแกะออกจักกันแล้วเออแบบนั้นฮนะน่ะเออเอาแบบนั้นเลยแล้วก็ยำว่านได้แนี๋ยวนั่นฮนะน่ะเสีบ <c oughs> คือบ่บ่ไหวเด้เราเสียงเนาะทิ้มจนชิ <c oughs> มมดแล้ว <c oughs> ตกใจมึดทำไมตกใส่ลังค่ะนี่เลยเนาะพี่น้องมาซ้องยาท่ามห่าซ้ำเด้อมือนี่มาซ้องคนเนาะ มีน้องฟา้ามแล้วกนนัน้องอาสิงเท่านั้นคนอื่นข่าวเวียกเนาะมือหน้าค่อยนัดกันไหมไปซ้อนนี่บอสิงซ้อนเทนีเขาไปลงไปซ้อนแท้ๆอันเขาไปมือนั้นอยู่น้องค่ะนะเขาลงไปเฮ็ดคือเด็กน้อยนะเทนีนะเขาไปลอยน้ำเอาบ่มันมันแบบเด็กน้อยเข้าซ้อนไล่หรอบ่มีไล่หรอเนาะ เข้าไปทุกมือเด้แต่ว่าตุกงค่ะนะท้าเอาลุงเฮ็ดคือเด็กน้อยนี่น่าจะพอกินยุกงค่ะนะ mm hmm. กุงกุงนองนะพี่น้องพอดีกับกุงเตินเลยถ้าไปเอาไปเฮ็ดน่าจะได้กุงเตินเปียนนำกันบอกไ้ฟ้าว่านะ่ะ mm hmm. แล้วแล้วแล้ว,ลวเหมือดแล้วนะพักสลัดลางเครื่องห้อมน้องฟ้ามตุ่มไข่ปะไว้มาหนีกับซีไซแต่ไข่อย่างเดียวเพราะว่าบ่มีสีน่หนอนหอสิ่งเนาะ ตามเฮ็ดตามที่เฮามีเนาะมีสำได้ใส่สม,มันเบิง้งนองอาะเซงตีมือน้องอาะเซงมาอน้น้องอาะเซงเฮ็ดดีต้องสแสบแหละแสบเกลือนะแสบเกลือ่ะนะ สับมะกอกเล่นนิ้นสับมะกอกทายปุบไปแกะไข่แตกสับตอนประธานทายพวกแกะเลยนี่ใจด้วยบักงามเนากปุบเป็นอันอนนั้แล้วเบิ่งสับมะกอกเจ้าคือบอสวรรน้องเศร้าข้องจอมมาเล่นเงนินเอืยอยนี่ยอือเป็นยังว่าหอดยานซิตี้กัน บอค่อยอันเวบเอื่อยกับนองบ่ค่อยลิ้นนำกันเนาะก็คือน้องมีมูข้องน้องเอื่อยมีมูข้องเอื่อยเนาะบ่ใดไปใสมาใส่นำกันนาเปนบปลพอื่อฟาร์มกับเอื่อยของเอื่อยฟาร์มนะผู้ที่อันถัดเอื่อยฟาร์มนะสนิทกันไปใสมาใส่มักไปนำกันมักลิ้นนำกันมูมูข้องเอื่อยฟาร์มกับมูข้องเอื่อยนะเป็นมูคนเดียวกันนะลิ้นนำกันได้หมดเ่ยไปไป่ไปลินยค่มัค เรามาให้นองกันนะยานนองอันไปโฟงแม่ <c oughs> <c oughs> อรูน,น,น,าาน,น,นคิดว่าอันไปเห็ดแนวบอดีแล้วยานน้องกลับไปเือนแล้วไปบอกแม่แล้วยานแม่หายก็เลยวิญยากเอาน้องไป,ปแม่เน,นาะอนนนแม่นอนไอหละนดยกนันแหละยานยานเจ้าไปเห็ดอันบอดีแล้วนองเจ้ไปบอกแม่เจ้า่ะนะอือคิดว่าจะยานแบบนันสนับว่าแม่เนาะ แต่ว่าบมมักดิ้นนำกันซื่อเนาะบ่สนิทกับน้องมาง่ายๆก็คือบอยักเป็นมูกับบอยักเป็นมูกับน้องเนาะ่าง่ายๆบ่คอยมักไปนำกันบอเข้ากันดิอมันคเข้ากันมันค่อการมูอะไรเข้ากันญ่แล้วเข้ากันญงแล้วกเข้ากันเนาะแต่ว่าตอนอย่างหน่อยนี่บอเข้ากันตีกันตลอด ไฟแดงนะส่วนอันนี้มันนำเชื่อมส่วนอันนี้มันคุณฮิตบีบบีบบีบให้มันเข้ากันบีบย่วมย่วคือเออแบบนั้นแหละบีบอีกให้มันนอนลกนอนเสกบอกว่าอู้ข้อยยาน ก็เอ๊ะบัเคยเห็ดจากเทอาตื่นเต้นว่าฉันแข็งแรงแขังแรกที่ได้เห็ดนะได้ย่อมผักเห็ดให้อันเครื่องที่เฮาตำนะให้มันเข้ากันนะอืนั่นแหละตื่นเต้นนะเสียงนะบัเคยเห็ดแข็งแรกรู้สึกตื่นเต้นยำสลัดแข็งแรกเท่อนั้นเป็นครั้งที่สองแล้ว โอ้ลืมไข่ข้าวอื่นคนไปก่อนคนไปก่อนจากน้อยจะเอาไข่มาใส่เสียบบ่สิเสียบไล่เนาะโอเคเสียบไล่เอาคนลาตัวยเปล่ะเนยได้กระไดโอเค หืมน้องอะเซ็งเอาตัวใหญ่เนาะโอ๋น้องอะเงเอาดักหมดนี่อะเงบอว่าแนวใดก็ได้มาเด้อจ้าพี่น้องใส่มือเลยพี่มือน้องอะเซ็งเนาะืมแซ่บนอเซ็งเนาะอฮแซ่บหลาย ยํซีะเี่ยินไ่ไก่ในในในหกหน่อยสลัดดูดนึงหนากาม่วกับบัวหวกับผักผักชีมแมลล์มแมลล์ละอหอมหองกับน้ำตาลน้ำมันพื้ คคเนเขากคนมากินแซบเมนูง่ายๆเอาโทษที่มีสิ่งที่มีอะไรนี่คนพักสุขภาพแก่ยมาสร้างเหตโนแตั้งตเียนมานี้ไหมไม่